สุดยอดผลงานของโกเล้ง ฤทธิ์มีดสั้น บทที่ 68 กมลสันดานมนุษย์ ซุนเสี่ยวอังฉุดมือลี้คิมฮวงเดินนำหน้า ลิ่มเซียนยีถึงกับเดินตามหลัง ซุนเสี่ยวอังกล่าวขึ้น
พวกเราก็ไปของพวกเรา ท่านก็ไปทางของท่าน จะไหนจึงตามมาอีกล่ะ ข้าพเจ้าต้องการไปเยี่ยมอาหุย ไปเยี่ยมมันทำไม หรือว่าท่านยังทำร้ายมันไม่พอ ข้าพเจ้าแค่ต้องการ พวกเราต้องไม่ยอมให้อาหุยพบท่านอีก ท่านไปแล้วก็เสียเปล่าแหละ ข้าพเจ้าขอแค่ดูมันไกลๆแวบเดียวเท่านั้น จะพบหรือไม่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อท่านเองก็มีขา เมื่อท่านยืนกรานติดตามมาพวกเราก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าเมื่อท่านตามมาแล้ว ก็อย่าได้สำนึกเสียใจทีหลังก็แล้วกัน ข้าพเจ้าทำเรื่องอะไรก็ไม่เคยเสียใจภายหลัง
ซุนเสี่ยวอังหัวเราะ
<laughs> ท่านดู ข้าพเจ้าคำนวณได้แต่แรกแล้วว่านางต้องตามมา ข้าพเจ้านึกไว้ไม่ผิด คำนวณไว้ไม่ผิดจริงๆ
วาจาของนางย่อมเป็นการกล่าวกับลี้คิมฮวง ลี้คิมฮวงกล่าวขึ้น ท่านความจริงต้องการให้นางตามมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องการสิ
เพราะเหตุใดกันน่ะ
ในเมื่อข้าพเจ้าเมื่อครู่ไม่มีปัญญาลงมือใส่นาง ก็มีแต่ต้องรอคอยโอกาสต่อไป หากนางไม่ตามพวกเรามา ข้าพเจ้าจะมีโอกาสต่อไปได้อย่างไร
ลี้คิมฮวงส่งเสียงอ้อยอิง ความจริงแล้วท่านไม่จำเป็นต้องรอคอยเลย เมื่อครู่ก็ลงมือได้ ไม่ว่านางกล่าวอะไร ท่านก็ไม่ต้องฟังสิ
พวกท่านเหล่าบุรุษต่างถือคำวาจาหนักแน่นปานขุนเขา หรือว่าพวกเราเหล่าอิสตรี พอกล่าววาจาแล้วก็เป็นดั่งผายลมหรือ
ลี้คิมฮวงหัวเราะ <laughs> แต่ท่านรู้ได้อย่างไรว่านางต้องตามมา
เนื่องเพราะนางต้องการให้พวกเราคุ้มครองนางสิ ตอนนางอยู่กับลี้ถ้ำหวยแล้ว ไม่ว่าใครคิดจะฆ่านาง ต้องไม่มีความกล้าที่จะลงมือเด็ดขาดเลย <laughs> ถ้าจะพูดให้น่าฟังก็คือ แบบนี้เรียกว่าจิ้งจอกแอบอ้างอำนาจพยัคฆ์ หากกล่าวไม่น่าฟังก็เรียกว่า สุนัขอาศัยอิทธิพลผู้คน
<laughs> วิธีพูดทั้งสองแบบก็ไม่น่าฟังทั้งคู่นั่นแหละ
ถ้าท่านกระทำเรื่องราวบางประการไปแล้ว ไม่ว่าผู้อื่นพูดขัดหูไม่น่าฟังแค่ไหน ท่านก็มีแต่ต้องฟังเท่านั้น
วาจาเหล่านี้ลิ่มเซียนยีย่อมได้ยินชัดเจน แต่ซุนเสี่ยวอังความจริงก็ตั้งใจกล่าวให้นางฟังด้วย แต่ลิ่มเซียนยีกลับเสแสร้งเป็นไม่ได้ยินทั้งสิ้น และไม่ได้เอ่ยปากด้วย นางคล้ายดั่งกลายเป็นคนหูหนวก ทั้งเป็นใบ้ไปแล้ว มารยาเป็นหนวกใบ้ นับเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ซุนเสี่ยวอังพลันเปลี่ยนเรื่อง
ท่านรู้เรื่องเล่งเซ่าหุนจะสาบานเป็นพี่น้องกับเซี่ยงกัวกิมฮงหรือไม่
ลี้คิมฮวงผงกศีรษะตอบ เคยได้ยิน หรือว่าพวกท่านมาเพราะเรื่องนี้
เนื่องเพราะเรารู้ต้องมีโอกาสได้พบเห็นผู้คนมากมายในสถานที่แบบนั้น
นางชะไม้ตามองลี้คิมฮวงแวบหนึ่ง เม้มริมฝีปาก กลั้นหัวเราะแล้วกล่าวต่อไป
และที่สำคัญที่สุด ย่อมเนื่องเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าจะพบท่านได้ที่นั่น
ลี้คิมฮวงก็เหลือบมองนาง หัวใจพลันรู้สึกอบอุ่นอย่างยิ่ง ดุจดังได้ดื่มสุราหอมกลมกล่อมไปจอกหนึ่ง ซุนเสี่ยวอังก็จับตามอง ตลอดร่างคล้ายดังอยู่ในสายลมฤดูใบไม้ร่วงอันอบอุ่น เนิ่นนานให้หลัง ลี้คิมฮวงจึงถอนใจกล่าวขึ้น หากไม่ใช่ว่าพวกท่านมา ไม่แน่ว่าข้าพเจ้าจะ
ไม่แน่ว่าเสี่ยงกัวกิมฮงต้องเข้าโลงแล้วก็ได้
ลี้คิมฮวงยิ้มเล็กน้อย ไม่ได้กล่าวสืบต่อไป ลี้คิมฮวงกับเซี่ยงกัวกิมฮง แม้จะช้าเร็วยังต้องเสี่ยงชีวิตกัน แต่ลี้คิมฮวงกลับไม่ปรารถนาได้ยินเรื่องนี้ ลี้คิมฮวงไม่ปรารถนาคิดเรื่องนั้นให้มากเกินไป เนื่องเพราะหากคิดมากเกินไปก็จะเป็นกังวล เมื่อเกิดกังวลจิตใจย่อมว้าวุ่นอย่างยิ่ง ถ้าจิตใจว้าวุ่น โอกาสจะได้ชัยยิ่งน้อยกว่าเดิม ซุนเสี่ยวอังกล่าวขึ้น
ความจริง บุคคลเช่นเสี่ยงกัวกิมฮงท่านไม่ต้องไปคำนึงถึงคุณธรรมใดๆเลยก็ได้ หากท่านลงมือในตอนที่มันเห็นซากศพเสี่ยงกัวป่วยลูกชายมันน่ะต้องฆ่ามันได้แน่เลย
ลี้คิมฮวงถอนใจ เกรงว่าจะไม่แน่หรอกนะ
ไม่แน่งั้นเหรอ ท่านเข้าใจว่ามันเห็นบุตรตัวเองตายไปแล้วจิตใจจะไม่วุ่นวายงั้นเหรอ
โลหิตข้นกว่าน้ำ เสี่ยงกัวกิมฮงยังไงก็ยังมีกมลสันดานของมนุษย์อยู่บ้างแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นท่านทำไมไม่ลงมือ ท่านควรทราบไว้ว่าท่านมีคุณธรรมต่อมันแต่มันต้องไม่ถือคุณธรรมกับท่านแน่นอน
ข้าพเจ้ากับมัน ตอนนี้มีสภาพที่ไม่อาจอยู่ร่วมฟ้าดินเดียวกันได้ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ถือคุณธรรมต่อผู้ใดหรอก
ถ้าอย่างนั้นแล้วท่านทำไม
ที่ข้าพเจ้าไม่ลงมือ เนื่องเพราะข้าพเจ้ายังต้องรอโอกาสที่ดีกว่านั้น
แต่ในความเห็นของข้าพเจ้าตอนนั้นที่มันเห็นซากศพบุตรตัวเองเป็นครั้งแรก นับเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว
ท่านผิดแล้วล่ะ
ฮะผิดยังไง
แลเห็นบุตรโทนของตัวเองตาย จิตใจแม้ว้าวุ่น แต่ในใจกลับบังเกิดความขุ่นแค้นประเดประดังเข้ามา หากข้าพเจ้าลงมือในตอนนั้น มันก็จะระบายความแค้นทั้งหมดมาที่ข้าพเจ้า หยุดถอนหายใจแล้วกล่าวต่อไป ฮ่า คนที่อยู่ในความขุ่นแค้นรันทด ไม่เพียงมีพลังรุนแรงกว่ายามปกติหลายเท่าเท่านั้นนะ ความกล้าก็เหนือกว่าธรรมดาอีกมากเลย ในตอนนั้นหากเสี่ยงกัวกิมฮงลงมือ อานุภาพการจู่โจมของมัน ข้าพเจ้าคงไม่มีความมั่นใจที่จะรับมือได้หรอกนะ ซุนเสี่ยวอังเหลียวหน้ามองเขม็งนิ่ง หัวร่อเบา
ฮ่าฮ่าฮ่าที่แท้ท่านก็ไม่ใช่คนดีงามดังที่ข้าพเจ้าคาดหมายไว้ มีบางครั้งท่านก็รู้จักใช้เล่ห์เหลี่ยม
ลี้คิมฮวงหัวร่อบ้าง <laughs> หากข้าพเจ้าดีงามดังที่ผู้อื่นคิดหมายแล้วก็ ข้าพเจ้าอย่างน้อยต้องตายไปแล้ว80 ครั้ง ซุนเสี่ยวอังหัวเราะบ้าง
ฮ่าฮ่าฮ่าหากเซี่ยงกัวกิมฮองทราบความคิดของท่าน มันต้องเสียใจในสุราจอกนั้นเลย
มันไม่สำนึกเสียใจเด็ดขาดเลย
เพราะอะไร
เนื่องเพราะความจริง มันเข้าใจความคิดข้าพเจ้ากระจ่างยิ่ง
แล้วถ้าอย่างนั้นเหตุใดมันต้องคารวะสุราท่านล่ะ
ที่มันคารวะสุราข้าพเจ้า ไม่ใช่เป็นเพราะข้าพเจ้าถือคุณธรรมต่อมันหรอกนะ ในสายตามัน คนที่ถือคุณธรรม นับว่าโง่ โง่เขลาอย่างยิ่ง
แล้วถ้าอย่างนั้นมันคารวะสุราท่านด้วยสาเหตุใดกัน
เนื่องเพราะมันเข้าใจจิตเจตนาของข้าพเจ้า ทราบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่คนโง่ไงล่ะ ซุนเสี่ยวอังกระพริบตา
มันทราบว่าท่านก็เป็นเช่นมัน สามารถรอ สามารถอดกลั้น สามารถฉวยโอกาส แล้วก็สามารถคำนวณเวลาใดจึงเป็นเวลาที่โอกาสดีที่สุด ดังนั้นจึงคารวะสุราท่าน ใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
มันรู้สึกท่านก็เป็นคนเช่นเดียวกับมัน จึงนับถือท่าน ชื่นชมท่าน คนที่ถูกผู้อื่นชื่นชมที่สุด จะต้องเป็นคนเช่นเดียวกับตน เนื่องเพราะแต่ละคนต่างชื่นชมตัวเองอย่างยิ่งเลย
คำพูดนี้พูดได้ดี นับว่าไม่คล้ายคนในวัยนี้สามารถกล่าวได้เลยนะเนี่ย ซุนเสี่ยวอังเบะปาก
แต่ท่านเป็นคนแบบเดียวกับมันจริงหรือ
ในบางด้านก็เป็นเช่นเดียวกับมันนั่นแหละ แต่ทว่าเนื่องจากพวกเรากำเนิดในสิ่งแวดล้อมที่ผิดกัน เรื่องราวที่ผู้คนพบผ่านก็ผิดกัน ดังนั้นจึงได้กลายเป็นสองคนที่ผิดแปลกกันโดยสิ้นเชิงไงล่ะ เฮ้ยมีคนว่าสันดานมนุษย์ดีงามแต่กำเนิด และก็มีคนว่าสันดานชั่วร้ายแต่กำเนิด แต่ในสายตาของข้าพเจ้า ความจริงกมลสันดานของมนุษย์ไม่ดีงามหรือชั่วร้ายแต่กำเนิดเลย ความดีหรือว่าความร้ายของคนคนหนึ่งล้วนเกิดจากสิ่งแวดล้อมในตอนหลังๆเท่านั้นล่ะ ซุนเสี่ยวอังเพ่งมองแน่วนิ่งกล่าวขึ้น
ดูท่าแล้ว ท่านไม่เพียงเข้าใจคนอื่นกระจ่างเท่านั้น ยังเข้าใจตัวเองกระจ่างด้วย
<laughs> ผู้ใดคิดว่าจะเข้าใจตัวเองให้กระจ่างจริงๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ สีหน้าหม่นหมองลงอีกครา ดวงตาปรากฏประกายเจ็บปวดขึ้นอีกครั้ง ซุนเสี่ยวอังก็ถอนใจกล่าวเสียงละห้อย
เฮ้ย หากใครคิดจะเข้าใจตัวเอง ก็คงต้องผ่านความทุกข์ทรมานมากมาย ชิมรสความเจ็บปวดมามากมาย ใช่หรือไม่
เป็นเช่นนั้นจริง
ถ้างั้นก็แปลว่าข้าพเจ้า อย่าหวังให้ได้เข้าใจตัวเองเลยตลอดกาล ยิ่งเข้าใจมาก ยิ่งเจ็บปวดมาก ไม่เข้าใจโดยสิ้นเชิง บางทีจะมีโชคกว่าบ้างนะ
ๆ ครานี้ลี้คิมฮวงเปลี่ยนคำพูดโดยถามขึ้น ตอนเซี่ยงกัวกิมฮงคารวะสุราข้าพเจ้า พวกท่านก็อยู่ที่นั่นใช่ไหม ซุนเสี่ยวอังสั่นศีรษะ
พวกเราไปนานแล้ว เรื่องนี้เป็นพวกเราได้ยินการเล่าขานในตอนหลังเท่านั้นแหละ บัดนี้ทั้งท่านกับเซี่ยงกัวกิมฮงกลายเป็นยอดคนที่เกรียงไกร พฤติการใดๆของพวกท่าน คนอื่นก็ถือเป็นข่าวใหญ่ ค่ำวันนี้ในเมืองอย่างน้อยมี 18,000 คนกำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องท่านกับเซี่ยงกัวกิมฮง ท่านเชื่อหรือไม่ล่ะ
ดังนั้นข้าพเจ้าจึงนับถือท่านปู่ของท่านไง ร่างดุจปุยเมฆ หัวใจดุจน้ำนิ่ง มีความพอใจในทุกเรื่องราว ไม่มีความวิตกกังวล บุคคลเช่นนั้นนับว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลย ซุนเสี่ยวอังนิ่งไปครู่หนึ่งจึงกล่าวเสียงอ้อยอิง
ท่านผู้เฒ่านะ นับว่ามองทุกเรื่องราวได้กระจ่าง ปลงตกต่อทุกเรื่องราวแล้วจริงๆ
นางพลันเปลี่ยนคำพูดขึ้นกลางคัน
ท่านรู้หรือไม่โลงไม้ใบนั้นใครเป็นคนส่งไป
ลี้คิมฮวงสั่นศีรษะตอบ ไม่ ข้าพเจ้าไม่รู้เลย ซุนเสี่ยวอังกระพริบตา
หรือว่าผู้ที่ส่งโลงไม้ใบนั้นไปคือคนที่ฆ่าเซี่ยงกัวป่วยกันแน่
แสดงว่านางก็ทราบว่าใครฆ่าเซี่ยงกัวป่วยแล้ว แต่ลิ่มเซียนยีกลับไม่ทราบ นางหูตั้งชัน คอยฟังอย่างจดจ่อ แต่แค้นใจที่ทั้งสองคนไม่ยอมบอกนามคนผู้นั้นออกมาเลย ลี้คิมฮวงกล่าวอย่างครุ่นคิด คงเป็นมันแน่ๆเนื่องเพราะคนที่รู้ว่าซากศพของเซี่ยงกัวป่วยฝังอยู่ที่ไหนมีไม่มากเลย
แล้วมันเหตุใดต้องทำแบบนั้น
เนื่องเพราะว่ามันคิดจะทำลายจิตใจของเซี่ยงกัวกิมฮงไง
หรือมันก็แค้นเซี่ยงกัวกิมฮง
ลี้คิมฮวงครุ่นคิดอีกเนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆ มันบางทีอาจจะไม่ได้แค้นนะ ที่มันต้องการทำลายจิตใจของเซี่ยงกัวกิมฮง อาจบางทีเป็นเพราะถ้าเซี่ยงกัวกิมฮงถูกทำลาย ถูกจู่โจมล้มลงแล้ว มันจึงจะมีโอกาสช่วยเหลือเซี่ยงกัวกิมฮงไงล่ะ
ข้าพเจ้าก็ยิ่งไม่เข้าใจ ในเมื่อมันคิดจะช่วยเซี่ยงกัวกิมฮงยายต้องกระทบกระเทือนจิตใจของเซี่ยงกัวกิมฮงขนาดนั้น
อาจบางทีมันต้องการให้เซี่ยงกัวกิมฮงสำนึกเสียใจภายหลังก็ได้ ซุนเสี่ยวอังถอนใจ
เฮ้ย หัวใจมนุษย์ นับว่ายากจะศึกษาค้นคว้ากว่าเรื่องราวใดทั้งสิ้นเลย
ใช่แล้ว ที่ยากจะศึกษาที่สุดในโลกก็คือจิตใจและสันดานของมนุษย์ ความสับสนซับซ้อนของใจมนุษย์ยังเหนือกว่าหลักวิชาต่อสู้ใดๆในใต้หล้ามากนัก แต่หากท่านไม่เข้าใจจิตใจคน หลักวิชาต่อสู้ก็จะไม่มีปัญญาขึ้นถึงหลักจุดสุดยอดตลอดกาล เนื่องเพราะไม่ว่าเรื่องใดต่างเกี่ยวข้องกับจิตใจมนุษย์อย่างแน่นแฟ้นทั้งนั้น หลักวิชาวรยุทธ์ก็เช่นกัน ไม่ได้นอกเหนือไปกว่านั้นหรอก ปรัชญานี้สำหรับซุนเสี่ยวอังแล้วบางทีลึกซึ้งเกินไปบ้าง ซุนเสี่ยวอังไม่ทราบว่าเข้าใจหรือไม่ นางอึ้งไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยด้วยกระแสเสียงคล้ายลำพึงกับสายลม
ข้าพเจ้าไม่ต้องการเรื่องราวใดทั้งนั้น ไม่ต้องการเข้าใจอะไรทั้งนั้น เพียงต้องการเข้าใจท่าน
ดวงตานางเพ่งมองลี้คิมฮวงแน่วนิ่ง ประกายตาไม่เพียงชื่นชมเท่านั้น ยังมีแววเชื่อถือพึ่งพา คล้ายดังกับบอกลี้คิมฮวงว่า มีแต่อยู่ต่อหน้าลี้คิมฮวง นางจึงได้บอกความในใจทั้งมวลของนางออกมาโดยไม่ปิดบัง หัวใจลี้คิมฮวงเองก็บังเกิดความอบอุ่นขึ้นอีกครา แทบอดไม่ได้ต้องยื่นมือลูบใบหน้าที่เปล่งปลั่งราวผลไม้สุกของนาง แต่ลี้คิมฮวงย่อมไม่ได้ทำเช่นนั้นจริงๆ ลี้คิมฮวงทำไม่ได้เด็ดขาด ลี้คิมฮวงเบือนหน้าช้าๆ ไอขึ้นเบาๆ ซุนเสี่ยวอังกำลังรอคอยอยู่ รอเป็นเวลาเนิ่นนาน ดวงตาเริ่มปรากฏแววผิดหวังทีละน้อย กล่าวช้าๆ
แต่ว่าตัวท่านเอง คล้ายกลัวถูกคนอื่นเข้าใจเป็นที่สุด ดังนั้นต้องคอยระวังตัวอยู่ทุกเวลาใช่ไหม
กลัวกันเหรอ ข้าพเจ้ากลัวเรื่องอันใดล่ะ
กลัวคนอื่นรักท่านไง เนื่องเพราะท่านรู้ว่า ไม่ว่าใครหากเข้าใจท่านแจ่มแจ้ง จะต้องไม่อาจหักใจไม่ไปรักท่านได้ ท่านยินยอมถูกคนแค้น ถูกคนชัง แต่ไม่ปรารถนาถูกคนรัก ใช่ไหม
ลี้คิมฮวงยิ้มกล่าวขึ้นว่า สมัยนี้แปลเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ แม่นางน้อยที่เมื่อก่อนจะต้องไม่กล่าวคำว่ารักออกจากปากเป็นอันขาดเลยนะ ซุนเสี่ยวอังสวนคำ
แม่นางน้อยในภายภาคหน้าก็ไม่แน่ว่าจะกล้ากล่าว แต่ข้าพเจ้าไม่ว่าเกิดในยุคสมัยใด แม้นับว่าเกิดเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขอเพียงหัวใจข้าพเจ้าคิดอะไร ข้าพเจ้าจะพูดไปแบบนั้น
ไม่ว่ายุคสมัยใด ต่างต้องมีสตรีเช่นนางอยู่หลายคน คนเช่นนี้กล้าพูด กล้าทำ กล้ารัก และกล้าแค้น เนื่องเพราะพวกเหล่านี้มีชีวิตล้ำยุคสมัย ดังนั้นในสายตาของผู้อื่น บางทีอาจเห็นคนเหล่านั้นเป็นคนวิกลจริต เป็นตัวประหลาด แต่คนพวกนั้นกลับยังคงมีชีวิตสุขสมบูรณ์ ร่าเริงแจ่มใส กระทั่งเบิกบานแจ่มใสกว่าคนจำนวนมากมาย เนื่องเพราะไม่ว่าผู้อื่นมองมันไปในลักษณะใด พวกมันหาได้สนใจไม่ ค่ำนี้ยังคงมีหมอก ตอนนี้เป็นฤดูหนาวแล้ว แต่หมอกเช่นนี้คล้ายหมอกในฤดูใบไม้ผลิ ซุนเสี่ยวอังเดินช้าๆ อยู่ในหมอกบาง คล้ายดั่งหวังให้ระยะทางสายนี้ไม่มีวันสิ้นสุดเลย ลี้คิมฮวงความจริงรุ่มร้อนใคร่จะพบอาฮุยโดยด่วน แต่บัดนี้ก็ไม่ได้เร่งรัดนาง ในหลายปีที่ผ่านมา หัวใจลี้คิมฮวงอัดอั้นรันทดอยู่เสมอมา คล้ายดังมีขื่อคาไร้สภาพพันธนาการตัวเอาไว้ กดดันทับถมจนหายใจไม่ออก แต่การสนทนาปราศัยกับซุนเสี่ยวอัง จึงรู้สึกปลอดโปร่งกว่าเดิมบ้าง ลี้คิมฮวงพลันรู้สึกว่าซุนเสี่ยวอังเข้าใจตนอย่างยิ่ง กระทั่งเข้าใจกระจ่างกว่าคนที่ตนคาดคิดซะอีก มีเวลาสนทนากับคนที่เข้าใจตนกระจ่างแบบนี้ ความจริงเป็นเรื่องที่เบิกบานที่สุดของชีวิต แต่ลี้คิมฮวงกลับเริ่มคิดหลบหนีอีกแล้ว
ท่านยินยอมถูกคนแค้น ก็ไม่ยอมถูกคนรักใช่ไหม
หัวใจลี้คิมฮวงปวดแปลเป็นอย่างยิ่ง ลี้คิมฮวงไม่ใช่ไม่ยอม แต่เป็นไม่อาจ ลี้คิมฮวงรู้สึกว่า ตนไม่เพียงไม่มีปัญญาให้เท่านั้น ยังไม่มีปัญญารับอีกด้วย แต่ละคนต่างมีคือคาพัฒนาการของตัวเอง นอกจากตัวเองแล้ว ใครก็ไม่มีปัญญาปลดเปลื้องแทนได้ ลี้คิมฮวงเป็นเช่นนี้ อาหุยก็เป็นเช่นนี้ พันธนาการของทั้งสองจะไม่มีวันปลดเปลื้องได้ตลอดกาลนานหรือไร หรือทั้งสองจะนำพันธนาการนี้ลงหลุมฝังศพไปด้วย ซุนเสี่ยวอังหยุดเท้ากล่าวขึ้นว่า
ถึงแล้วล่ะ
ทางเปลี่ยวร้างวังเวงอย่างยิ่ง ข้างทางมีบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง ในหน้าต่างมีแสงไฟลอดมา แสงโคมไฟสั่นไหว ยิ่งเน้นให้สว่างเป็นพิเศษ บ้านหลังเล็กๆแบบนี้ ความจริงไม่สมควรมีไฟสว่างปานนี้เลย ซุนเสี่ยวอังหันไปจ้องหน้าลิ่มเซียนยีกล่าวขึ้น
ท่านรู้จักสถานที่นี้ก่อนแล้ว ใช่ไหม
ลิ่มเซียนยีย่อมจำได้ นี่ความจริงเป็นบ้านของนางกับอาหุย นางขบริมฝีปาก ผงกศีรษะแล้วกล่าวอ้อมแอมขึ้น
หรือว่าอาหุยกลับมาแล้ว
ซุนเสี่ยวอังปั้นหน้าเคร่งเครียด
ท่านก็ปรารถนาเข้าไปเยี่ยมมันด้วยกระมัง
ลิ่มเซียนยีตะกุกตะกัก
ข้าพเจ้าเข้าไปได้เหรอ
ซุนเสี่ยวอังกล่าวเสียงเย็นชา
จริงๆก็เป็นบ้านของท่าน ท่านจะเข้าไปหรือไม่เข้าไป จำเป็นต้องถามคนอื่นด้วยเหรอ
ลิ่มเซียนยีก้มศีรษะ
แต่ว่าตอนนี้
ซุนเสี่ยวอังสอดคำ
บัดนี้ย่อมผิดแปลกไป ท่านเองก็สมควรทราบสถานการณ์นี้ใครเป็นคนสร้างขึ้นมาล่ะ
นางแค่นหัวเราะแล้วกล่าวต่อไป
ท่านความจริงพอจะใช้ชีวิตอย่างสุขสงบในที่นี่ตลอดชาติเลย แต่ท่านไม่ยอมเอง เนื่องเพราะท่านดูถูกดูแคลนบ้านหลังนี้ แล้วก็ดูถูกดูแคลนอาหุยด้วย
ลิ่มเซียนยีก้มศีรษะกล่าวเบาๆ
บัดนี้ข้าพเจ้าทราบว่าตัวเองผิดไปแล้ว ข้าพเจ้ายังสามารถมีชีวิตรอด เนื่องเพราะอาหุยคุ้มครองข้าพเจ้า ถ้าไม่มีอาหุย ข้าพเจ้าบางทีอาจถูกคนฆ่าตายไปซะนานแล้ว
เสียงนางยิ่งกล่าวยิ่งแผ่ว น้ำตาก็เริ่มหลั่งไหล
ตอนข้าพเจ้าอยู่กับอาหุย ไม่มีใครกล้ามาทำอันตรายข้าพเจ้าแม้สักขุมขน แต่ตอนนี้คล้ายดั่งทุกคนต่างมุ่งหมายจะปลิดชีวิตข้าพเจ้า
ซุนเสี่ยวอังคเม่นมองแน่วนิ่งกล่าวเสียงเย็นชา
นี่หรือท่านเข้าใจว่าอาหุยคุ้มครองท่านเช่นครั้งก่อนๆอีก
ลิ่มเซียนยีหลั่งน้ำตากล่าวขึ้น
ข้าพเจ้าไม่ทราบ แล้วก็ไม่สนใจ ข้าพเจ้าเพียงต้องการพบหน้ามันอีกสักครั้ง กล่าววาจากับมันสองคำ จากนั้นก็จะไปทันที คำขอร้องนี้ไม่ว่าอย่างไร ต่างไม่อาจกล่าวหาว่ามากเกินไป พวกท่านสมควรยอมรับปากข้าพเจ้า
ซุนเสี่ยวอังสวนคำ
ข้าพเจ้าไม่ใช่ไม่รับปาก แต่เสียดายวาจาของท่าน ยากจะให้คนเชื่อได้ ถ้าถึงเวลาข้าพเจ้ายังไม่ยอมไป พวกท่านก็ขับไล่ข้าพเจ้าได้นี่
ซุนเสี่ยวอังครุ่นคิดแล้วเหลือบมองลี้คิมฮวงแวบหนึ่ง ลี้คิมฮวงยืนสงบนิ่งเสมอมา ใบหน้าไม่มีความรู้สึกใดๆ แต่หัวใจของลี้คิมฮวงวุ่นวายอย่างยิ่ง จุดอ่อนที่สุดในชีวิตลี้คิมฮวงคือใจอ่อนเกินไป บางครั้งแม้ทราบแน่นอนว่าเรื่องนั้นไม่อาจกระทำ แต่ยังไม่อาจหักใจเข้มแข็งปฏิเสธไป คนที่รู้จุดอ่อนของลี้คิมฮวงมีอยู่มากมาย และคนมากมาย ต่างกำลังหาประโยชน์จากจุดอ่อนของลี้คิมฮวงอยู่ ลี้คิมฮวงเองก็ทราบ แต่ยังไม่มีปัญญาเปลี่ยนแปลงแก้ไข ลี้คิมฮวงยินยอมให้คนอื่นทรยศต่อตนเป็นหมื่นครั้ง แต่ก็ไม่ยินยอมไปทรยศต่อผู้อื่นสักครั้ง มีบางครั้งแม้รู้แน่ว่าคนอื่นกำลังหลอกลวง แต่ยังคงยินยอมถูกหลอกลวงจนได้ เนื่องเพราะลี้คิมฮวงรู้สึกว่า ขอเพียงมีคนกล่าววาจาจริงใจกับตนสักครั้ง ถ้าอย่างนั้นเสียสละทั้งมวลก็มีคุณค่าพอแล้ว ลี้คิมฮวงก็เป็นคนเช่นนี้เอง จะว่าลี้คิมฮวงเป็นวิญญูชนก็ดี เป็นคนโง่เขลาก็ดี แต่อย่างน้อยคนแบบนี้ ชั่วชีวิตหนึ่งของท่าน ยากยิ่งจะพบเห็นคนที่สองแน่นอน อย่างน้อยที่สุดเมื่อท่านพบแล้ว ย่อมไม่รู้สึกสำนึกเสียใจภายหลัง ลี้คิมฮวงน้อยครั้งนัก จะทำให้คนอื่นเหงื่อการไหล ลี้คิมฮวงยินยอมให้เหงื่อและโลหิตของตัวเองไหลหลั่งไปเอง แต่เรื่องที่ลี้คิมฮวงกระทำกลับมักทำให้คนต้องหลั่งน้ำตาโดยไม่อาจข่มกลั้น น้ำตาของความตื้นตัน และน้ำตาของความขอบคุณ ซุนเสี่ยวอังลอบถอนใจด้วยความสะทกสะท้อน นางรู้แต่แรกว่าลี้คิมฮวงต้องไม่อาจหักใจปฏิเสธ ลี้คิมฮวงแทบไม่เคยปฏิเสธใครเลย ลิ่มเซียนยีส่งเสียงอ้อยอิง
บางทีนี่อาจเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายของข้าพเจ้ากับอาหุยแล้ว ถ้าวันข้างหน้าอาหุยทราบว่าพวกท่านไม่ยอมให้ข้าพเจ้าไปพบมันเป็นครั้งสุดท้าย จะต้องเกลียดพวกฉันชั่วชีวิตแน่เลย
ซุนเสี่ยวอังขบริมฝีปาก
ท่านกล่าวเพียงสองประโยค กล่าวจบก็ไปทันทีใช่ไหม
ลิ่มเซียนยีฝืนยิ้มด้วยความรันทด
หรือข้าพเจ้ายังไม่รู้สึกสำนึกถึงป่านนั้น หรือต้องรอให้พวกท่านมาขับไล่ข้าพเจ้าไปจริงๆ ขอเพียงพวกท่านรับปากการขอร้องครั้งสุดท้ายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแม้ตายก็ไม่ตำหนิ
ลี้คิมฮวงพลันถอนใจยาวกล่าวขึ้น ให้นางไปเถอะ ไม่ว่ายังไงคำพูดสองประโยค ก็คงทำร้ายคนไม่ได้หรอก จบบทที่ 68 ของฤทธิ์มีดสั้น ขอขอบคุณในการรับฟังของทุกท่านครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe ขอความกรุณากดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันบทต่อไป